เจ๊จุกจับโป๊ะชุดใหญ่โตโต้ค่ะ แค่เคยทำงานให้พรรคอนาคตใหม่แต่กลับรวยอู้ฟู่ผิดปกติ จากกรณีที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชนะคะเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนายปิยรัตน์จงเทพหรือว่าโตโต้สสกรุงเทพมหานครเขตพระโขนงบางนาพรรคก้าวไกลและอดีตแกนนำกาดม็อบกลุ่มวีโวเมื่อเขารับตำแหน่งพบว่ามีทรัพย์สินอยู่ที่ หกล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท มีหนี้สินอยู่ที่ สามล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทประกอบด้วยที่ดินและโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างมูลค่า ห้าล้านห้าแสน บาท โดยจำแนกเป็นโฉนดที่ดินในจังหวัดกาฬสินธุ์ แปดจุดสอง ตารางวา มูลค่า สามล้านบาท ตึกแถว สาม ชั้นในเขตบางพลัดกรุงเทพ มูลค่า สองล้านห้าแสน บาท บัญชีเงินฝากสามบัญชีจำนวน สองหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท นอกจากนี้มียานพาหนะ หนึ่ง คันมูลค่า หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท มีรถยนต์ ห้า คันรวมมูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาท และรถจักรยานยนต์ Honda แบบคลิก มูลค่า แปดพัน บาทอีกคัน รถจักรยานยนต์ Honda แบบ Airblade มูลค่า เก้าพัน บาท และยังพบรายการเงินกู้จากสถาบันการเงิน สอง บัญชี โดยสหกรณ์ออมทรัพย์สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ การไฟฟ้านครหลวงจำกัด ซึ่งกู้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ วงเงิน สามล้านสองแสน บาท และสัญญาเงินกู้จากธนาคารกรุงไทยสาขาเดอะมอลล์ท่าพระ เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วงเงิน ห้าแสนห้าหมื่น บาท ต่อมานายปิยรัตน์ค่ะโพสต์ความผ่าน Facebook นะคะ ระบุว่าอันนี้ฮามาก บอกโตโต้รวยมีรถหลายคัน ก็รวมกัน ห้า คัน แต่ไม่มีใครสงสัยว่า ห้า คันทำไมราคารวม หนึ่ง ล้าน จริงๆแล้วแต่ละคันซื้อต่อมาเพราะชอบและอยากขับ แต่มันรถเก่าทั้งหมด ผมไม่เคยซื้อรถป้ายแดงเลยในชีวิต ชอบสะสมรถเก่า ซื้อมาซ่อมๆแต่งๆเบื่อก็ขาย หรือแลกคันใหม่ แบบนี้ปีนึงก็หลายคัน ตั้งแต่อยู่กฟน.แล้ว ตอนแจ้งปปช.กฎหมายบอกตีราคาตลาดหรือเราพอใจขาย ผมก็เลยตีราคาแต่ละคันตามตลาดบ้าง อันไหนรถเก่ารักมากไม่อยากขายก็ตีราคาสูง มันเลยรวมกัน ห้า คันเป็นล้านหนึ่งไง บางคนไม่รู้จักกันมากพอคิดว่าผมเป็นนักกิจกรรมไม่มีงานทำมาก่อน จะบอกให้ว่าผมทำงานกฟน.มาสี่ปี บ้านไม่ได้เช่าข้าวไม่ได้ซื้อกินที่บ้าน และที่บ้านเนี่ยไม่ลำบากพอมีอยู่พอกิน ผมคนไม่เที่ยวไม่สูบบุหรี่ไม่มีภาระ เงินเดือนรวมเลยเหลือมากพอจะเก็บ ก่อนลาออกรวมแล้วก็หลายแสนอยู่ พอลาออกมาก็เงินสะสมของกองทุนกฟน.อีกมากโข และก็ทำงานการเมืองกับอนาคตใหม่ก็รับเงินเดือนครับ แม้จะไม่สูงเท่ากฟน.แต่ไม่ลำบากประหยัดได้ ขณะที่ในโลกออนไลน์นะคะ ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องดังกล่าวเป็นจำนวนมากค่ะ อาทิเพจ Facebook ของสติค่ะลูก ระบุข้อความว่าสรุปเพราะโตโต้ประหยัดพอเพียง ถึงมีบ้านมีที่ดินราคาหลายล้านและรถอีกหลายคันราคาร่วมล้านบาท เพียงเพราะเคยทำงานการไฟฟ้า สี่ ปี และเคยทำงานให้พรรคอนาคตใหม่ งานที่ทำตอนนั้นเห็นมีแค่เป็นหัวหน้ากาดม็อบสามนิ้ว หรือจะบอกว่าม็อบสามนิ้วคืองานของพรรคอนาคตใหม่กับมีเปิดรับบริจาค ล่าสุดนะคะเจ๊จุกคลองสามค่ะก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ระบุว่าโตโต้ชี้แจงว่ารายได้ตั้งแต่ปี หกสอง เป็นต้นมามาจากพรรคอนาคตใหม่ แล้วที่พาพวกวีวอลันเทียเกือบร้อยคนไปเลี้ยงแบบฟรีๆที่หาดแม่รำพึงระยอง นอกจากนี้ยังมีเงินมาทำเสื้อช็อปแจกคนละตัวอีก อันนี้ก็เอามาจากพรรคเหมือนกันหรอคะ สรุปโตโต้ได้เงินจากพรรคเดือนละเท่าไหร่กันเนี่ย ดูเยอะจังเลย โตโต้ก็บอกไปเลยค่ะ ว่ามีรายได้มาจากการเป็นแกนนำม็อบ ได้รับเงินเคลื่อนไหวมาจากนายทุน แต่เมื่อมันเหลือใช้ก็กลายเป็นทรัพย์สินส่วนตัวมวลชนกีบคงไม่ว่าอะไรหรอก เพราะโตโต้เสียสละมาเยอะแล้ว อาคารสำนักงานวีโวอีสานจากเงินบริจาค ตอนนี้คงอยู่ในบัญชีทรัพย์สินด้วยใช่ปะคะ